สวัสดีครับ วันนี้MOTO9พามารีวิวรถ TOYOTA CAMRY
Security
ปี 2001 นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง
ต่างๆครบครันเลยครับ
2002 นะครับ SEG ตัวท็อปของโรงงานเลยนะครับ
การขับนะครับ
เป็นการรีวิวหลังจากติดแก๊สมาเรียบร้อยแล้วครับ ปรากฏว่าใช้แก๊สเนี่ยดีมากเลยครับ กิโล ละ 1 บาทประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เครื่อง 5 SFE เนี่ยเป็นเครื่องที่ทนทานมากเลยครับผมก็เลยมา รีวิวให้เพื่อนๆดูว่าถ้าจะหารถรุ่นนี้มาติดแก๊สเนี่ย มันดีมากเลยครับผมนะก็ เชียร์เลยครับ รถราคาไม่แพงนะครับ ถ้าไฟตรงอ่ะก็เริ่มแต่ 60,000 70,000 80,000 90,000 ไฟย้อนก็จะ แสนกว่านิดนึงนะฮะนี่ถ้าเราเติมน้ำมันเนี่ย ลิตรละ
มันน่าจะประมาณ40 กว่าลิตรเนาะ
40กว่าบาทนะครับโหอันนี้ยังอ้วกอยู่ครับ
เอาแค่ตัดนะครับพี่นะ
เติมแก๊สก็ลิตรละประมาณ 13 บาท
ไม่ต้องแต่ง
14 บาทบวกลบเนาะ ครับแล้วแต่นะครับก็ยังประหยัดอยู่ครับผมนี่ครับ
รถสวยเนาะ เพิ่งเห็นอยู่
ก็มารีวิวการติดแก๊สไปแล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับโดยภาพรวมเป็นรถที่ปราดเปรียวดีครับเนี่ยมันไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับแล้วก็รถรุ่นนี้ส่งออกไป ทั่วโลกนะครับ
ปาดเปรียว
เป็นรุ่นที่สร้างชื่อให้กับโตโยต้ารุ่นหนึ่งนะฮะ Camry ตัวนี้ครับ ภายในนั่งดีมากครับแล้วก็นุ่มสบายครับเครื่องทนทานนะครับแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะครับสามารถที่จะติดตั้งแก๊สได้เลยเป็นหัวฉีดนะฮะตัวนี้ครับ
ได้เลยครับ
ติดตั้งถังติดแคปซูลข้างหลังนะครับ
น้องแบบ
เชียร์เลยครับรุ่นนี้เอามาติดแก๊ส ขับดีมากเลยครับหารถสภาพดีครับ
อ๋อครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นการใช้งานจริงนะครับของ TOYOTA Camry นะครับคันนี้ก็เป็น เครื่อง 2.2 SEG เป็นตัวท็อปของ Camry รุ่นนั้นฮะเป็นรุ่น ปี 2001 นะฮะ ก็รุ่นนี้ก็จะถึง 2002 นะครับแล้วก็ จะเป็นปีรุ่นผู้นำเนาะ 2003 เป็นต้นไปนะครับ โดยภาพรวมคันนี้ก็จะเป็นปีสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ เทคโนโลยีที่จัดเต็มนิดนึงนะฮะ รุ่นนี้มีส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยนะครับหลายประเทศเลยครับ โดยเฉพาะอเมริกาเนาะก็ใช้กันเยอะครับ ก็มีตาม YouTube ต่างๆก็มีคนที่จะมา รีวิวให้เราดูเยอะมากเลยครับเนาะ ก็แสดงว่าเป็นรถที่มีมาตรฐานสูงนะครับสามารถ ส่งออกไปอเมริกาได้เนาะนะครับ โอเคครับเป็น โดยส่วนตัวเนี่ยมันเป็นรถที่ น่าจะโอเคที่สุดแล้วครับในราคานี้นะในเรทราคานี้ คุณจะได้เทคโนโลยีที่ เกือบเป็นปัจจุบันเลยครับ Airbag ABS ระบบ Security ต่างๆครบครันเลยครับ นะฮะ ครับ การขับนะครับ พวงมาลัยนี่เบามากเลยครับเนาะเพราะมันเป็นเครื่อง 5S FE เนาะนะครับ ไม่มีเทอร์โบนะครับ สมัยนั้นก็ 5 เครื่อง 5S เนี่ยมันดังมาจาก 3S เนาะ 3S ก็อยู่ใน XCR ครับ โคโรนาท้ายโด่งต่างๆนะครับ ที่ทนทานนะครับ เราก็ไม่จุกจิกเนาะนะครับ มันเป็นรถที่ไม่จุกจิกฮะ เครื่องทนทานนะครับ แล้วก็ แต่ยังใช้สายพาน timing อยู่นะครับรุ่นนี้นะฮะ โดยทั่วไปนะครับ เริ่มตั้งแต่หน้าปัดนะครับ หรือแดชบอร์ดนะก็จะเป็น ด้านซ้ายก็จะเป็นเรื่องน้ำมันเนาะถังน้ำมันนะฮะ ถังน้ำมันนะครับ ถ้าเราดูดีๆเนาะมันจะบอกลูกศรเห็นไหมครับ ตรงคำว่าตัว E อ่ะรูปถังน้ำมันแสดงว่า อะไรแสดงว่าถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะเวลาเราเปิดนะครับ ก็ต้องบอกไว้นะครับ แล้วก็ รองมาก็จะเป็นตัว ความเร็วนะครับ ความเร็วก็ตัว ความเร็วก็จะมีตัวที่เป็น นี่ครับ ตัวบอกระยะทางเนาะเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับ หน้าปัดตัวนี้ เปิดตั้งแต่ตอนกลางคืนตอนกลางวันเปิดทั้งวันเนาะเป็น daylight นะฮะ แล้วก็บอกตำแหน่งเกียร์นะครับ รอบเครื่องนะครับ รอบเครื่องนะครับ แล้วก็ตัว บอก ความร้อนนะฮะซึ่ง รถ 21 ปีนะครับ ถ้าเป็นปีนี้เนาะ รถ 20 กว่าปีเนี่ย ผมว่ามัน คุ้มค่าเนาะ ในราคาที่ หลักหมื่นหลักแสนนะครับ มันมีหลายรุ่นเนาะเริ่มแต่ 60,000 70,000 80,000 90,000 แสนกว่าไปเรื่อยๆเนาะแล้วแต่สภาพนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก็ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับสำหรับคนที่ ชื่นชอบนะครับ ราคาก็ใกล้เคียงกับผู้นำเลยฮะอาจจะแพงกว่าด้วยนะฮะบางตัวนะครับ ก็อยากขับมานานนะครับ รุ่นนี้ว่ามันขับแล้วเป็นยังไงเนาะ เคยดูแต่ในหนังเนาะแล้วก็ผมว่ามันโฉบเฉี่ยวดีอะมันไม่เทอะทะเนาะ มันปราดเปรียวดีครับ มันดูเล็กๆอะแล้วก็ผมเลยเอามาติดแก๊ส ไปก่อนเนาะ ก็ติดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับเขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ เครื่อง 5S ตัวนี้ น่าจะเป็นเครื่องที่ทนทานแก๊สที่สุดนะฮะ ครับ ถ้ามันใช้โซ่แทนสายพาน timing ก็จะดีมากเนาะนะครับ โดยทั่วไปครับไอ้พวกกรอบ กระจกเนี่ย มือเปิดเนี่ยก็น่าจะมีปัญหานิดนึงนะ มันแตกตามอายุแล้วครับมันต้องหามาเปลี่ยนเนาะแล้วก็กรอบพวกนี้ด้วยเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ มันไม่ส่งผลในการขับขี่เนาะ นะครับ อันนี้ติดกล้องมาเรียบร้อย ติดกล้องหน้านะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ ทำประกันชั้น3แล้วนะเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นก็ ขับขี่ปลอดภัยได้นะ มั่นใจได้นะครับ แล้วทดสอบระบบเบรก อะไรต่างๆเนี่ย ใช้งานได้ดีครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากเลยคันนี้ผม สุดยอดอ่ะ แล้วก็ระบบแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ ที่สำคัญเนี่ย ตัวที่จุดบุหรี่ให้มา2ชุดนะครับ ชุดบนชุดล่างเห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดละ ก็อันบนก็ไปเสียบกล้องเนาะ เสียบกล้องอันล่างก็เสียบที่ชาร์จมือถือได้ครับเนาะครับ โดยทั่วไปที่อย่างรีวิวเนาะมี tweeter นะครับแล้วก็มีกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ กระจกพับไฟฟ้าด้วยนะครับแอร์แบ็กเห็นไหมฮะแอร์แบ็กตัวนี้ แอร์แบ็กช่องแอร์เนี่ยก็โอ้โห4ช่องใหญ่ๆนะครับ แอร์เย็นมากนะฮะแล้วก็ ตัวลำโพงฮะเป็นมาตรฐานเนาะ ภายในคันนี้ยังดูแลดีมากเลยครับเนี่ย คอนโซลก็เป็น soft touch ด้วยเป็นหนังนะครับอย่างดีเลยฮะ แล้วก็ด้านบนก็ยังสวยใสอยู่เลยครับเนี่ย ครับยังใสๆครับใสๆนะฮะ ทุก ไฟทุกจุดใช้งานได้ดีนะครับนี่ครับแล้วก็ ตัวที่ นี่ก็เปิดได้เนาะมีไฟด้วยทั้งสองข้างนะครับ ครับผม นะฮะ ด้านหลัง กว้างขวางครับเป็นเบาะที่นั่งได้ดีมากคันนี้ นะครับ แต่ของเก่าเขาไปใส่ตัว ม่านไฟฟ้าไว้ด้วยนะครับนี่ครับ โอเคการขับขี่นะครับโดยทั่วไปเนี่ย ขับขี่ง่ายครับทัศนวิสัยเนี่ยมองเห็นชัดเจนนะฮะ ครับ นี่นะครับผมขับไปได้เรื่อยๆนะฮะ ขับง่ายครับ ถ้านั่งอะไรต่างเป็นเบาะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับเนี่ย เบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้ครับนั่งสบายนะครับ ก็ทำให้การขับขี่เนี่ยมันดีมากเลยครับ นุ่มนวลนะฮะนุ่มนวลนุ่มนวล การขับขี่ก็ ใช้งานได้ดีนะฮะบนถนนของกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าต่างจังหวัดไม่ต้องพูดถึงครับนี่ผมนั่งเหมือนนั่งพรมเลยมันนิ่มมากเลยฮะ ครับประกอบกับเป็นยาง15 นิ้วด้วยเนาะขอบ15มันก็เลยทำให้นิ่มไปใหญ่เลยครับ แต่อัตราก็มีอัตราโยนบ้างถ้าเราขับเร็วเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ขับเร็วมากอยู่แล้วนะฮะ120 130 สบายๆครับเข้าโค้งเนาะ การเปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนเลนนะครับพวงมาลัยทำงานได้ดีครับ นะครับ แม่นยำนะฮะพวงมาลัย เพราะว่ามันเป็นรถส่งออกด้วยครับเพราะฉะนั้น Camry เนี่ย มันต้อง มีมาตรฐานสูงอยู่แล้วครับไม่งั้นเข้า ประเทศอเมริกาไม่ได้เนาะนะครับ นี่ก็จะมาส่งของเคอรี่นะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยเลี้ยวไม่มีดังเลยครับ ดีมากเลยฮะ โอเคนะครับ ก็ มาเคอรี่ก่อนส่งของให้น้องโจ้นิดนึงนะฮะ เราไม่ส่งมานานละนี่ครับ อาจจะดูเหมือนปลาฉลามเลยเนาะ <laughs> ครับ เบรกมือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรุ่น 90 เนาะนี่ครับ ก็จะมีนะครับ ที่ใส่ของตรงนี้ที่ใส่ทิชชู่นะใส่ทิชชู่แล้วก็ดึงออกมาได้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ที่ใส่แก้วน้ำนี่ครับ มี2แก้วเนาะลดหลั่นตามระดับด้วยนะครับ เปิดได้2ชุดเงี้ย นะครับ เห็นไหมครับใส่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญใส่เหรียญนะครับ ครับ แล้วก็หัวเกียร์ นะครับ เกียร์โต้นะครับ แล้วก็ตัวบอกตำแหน่งเกียร์เนาะ เนี่ย แล้วก็ นี่ก็เป็นที่ใส่ ของจุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ที่จุดบุหรี่มีสองตัวบนล่างนะครับ ก็สะดวกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะใส่พวกของจุกจิกใส่นามบัตรใส่อะไรต่างๆใส่เงินได้นะครับ ครับ แล้วก็เป็นชุด แอร์ดิจิตอลนะครับ ก็เป็น ชุดเครื่องเสียงเนาะ แล้วก็เป็นไฟฉุกเฉินนะครับแอร์ นี่ก็เป็น นาฬิกานะครับอาจจะมองเห็นนิดหนึ่งฮะ ด้านขวามือก็จะเป็นนี่นะครับ เป็น ที่ใส่กุญแจนะครับ แล้วก็ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจก ชุดกระจกเนาะ นี่ครับ โอเคนะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะฮะ ไม่มีอะไรมากครับ เป็นของพื้นๆสำหรับยุคนี้แต่ยุคสมัยนั้นเนี่ย ถือว่าล้ำนะฮะนี่ก็เป็น แอร์แบ็กยังพวงมาลัยยังดีอยู่เลยครับเจ้าของเดิมเขาดูแลดีมาก แล้วก็ที่ปรับพวงมาลัยเห็นไหมครับ มี ขึ้นลงได้ด้วยนะฮะตรงนี้นะปรับง่ายครับ ปรับง่ายครับ นี่ก็เป็นแอร์แล้วที่หมุนนี่คือ ที่ปรับความสว่างเรือไม้นะครับ เนี่ย ก็จะลดได้สว่างได้เห็นไหมครับนี่ ก็สะดวกครับ สะดวกปลอดภัยนะฮะ แล้วก็นี่ไป เอากล้องมาติดให้เรียบร้อย กระจกสามารถที่ปรับลดแสงได้เนาะตรงนี้ครับ แล้วก็มี ไฟตำแหน่งไฟนะครับ แล้วก็ ที่โหนมีหมดเลยนะครับ ยกเว้นคนขับไม่มีเนาะฝั่งคนขับไม่มีแล้วก็ฝั่งคนนั่งก็มีครับ นี่เอาไว้ใส่ได้นะครับ ถือว่าครบครันนะฮะคันนี้เดี๋ยวค่อยเอาไป ถ่ายใหม่นะครับ โอเคแอร์หลังไม่มีนะครับโมนถามแอร์หลังมีไหมพี่ไม่มีนะ แต่เบาะหลังนี้นั่งสบายนะครับเบาะนี่ถือว่า ตามอายุมันเลยครับ ใช้งานได้ครับ นี่นะครับ กล้องถอยหลังด้วยโอ้โหหาที่ไหนแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแก๊สนะครับนี่เรียบร้อยตัว ปรับโอ้นี่ปรับความสว่างของเรือนไม้ได้ด้วย โอเคเยี่ยมเลยครับ แล้วก็พับไฟฟ้าป่ะ ลองดูครับ พับไฟฟ้าด้วย โอเค มีเซียวตี้ด้วยโอ้ใจชิปนะครับเนี่ย ไม่น่าใช่มีใจชิปเนาะ โอเค ก็ใช้ได้ครับ ไฟ ได้อยู่ นี่ครับ โอเคเลยอ่ะ ก็โอเคครับ คืออะไรวะ อ๋อมีไฟด้วย นั่นไหนมีไฟด้วย นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อมีถาดนี้ด้วยสองอันสองข้าง โอเค ครับตอนนี้ แก๊สหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเติมแก๊สและเรา ดูอัตราการสิ้นเปลืองดูนะครับว่ามันจะ ยังไงนะฮะเดี๋ยวจะเริ่ม เดี๋ยวเราจะลองเติมเต็มถังดูนะครับ เต็มถังดูเนาะ LPG นะครับปั๊มนี้ผมเติมประจำอยู่แล้วนะครับ หรือว่าน้องคนเดิมยังอยู่ป่ะ ครับตอนนี้ก็ นี่ครับ เดี๋ยว reset ที่0 กิโลเนาะ ครับ LPG เต็มถังนะครับเดี๋ยวลองดู ตอนนี้แก๊สน่าจะอยู่ประมาณ13 บาทป่ะ น่าจะ13 นิดเนาะ เดี๋ยวเราดับเครื่องนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ reset 0นะครับ โอเค0แล้ว เต็มถังพี่ ดับเครื่อง เป็นครั้งแรกที่เราจะเติมนะครับ หลังจากที่ เปลี่ยนเป็นแก๊สมานะครับนี่ แบบนะ ตอนนี้ 13.55 นะครับ 13.55 เลยพี่ตอนนี้ มันขึ้นหรือลงเนี่ย
ขึ้นมาตอนนั้นมัน
มันจะขึ้นมาอีกเหรอเนี่ย
ขึ้นมาอีก54 สตางค์
โอ้เหรอ ตอนนั้นเห็นเป็น12 บาทแล้วไม่เหรอ
12 บาทมันชุดก่อนแล้วมาขึ้น13 บาทถูก
อ๋อเหรอ 3 บาทกว่าๆแล้ว มารีวิวกันนะครับเพราะว่านี่เดี๋ยวเราจะเติมวิธีการเติมก็แบบนี้เลย ใส่ข้างหลัง ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะ ที่รู้ตำแหน่งอยู่แล้วส่วนใหญ่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเติมเต็มถังดูเลย นะครับ ก๊าซธรรมชาติ LPG เนาะวิธีการเติมเนาะ เราต้องเติมครับ เพราะมันหมดถังเลยอะ ประมาณ48 ลิตรแหละผมว่า เฮ้ยเห็นไหมเอาแค่นี้นะพี่ พอเลยครับ ประมาณ448 47 ลิตร48 ลิตรแหละเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะวิ่งได้กี่กิโล เรา เนี่ย แต่ไม่น่าขึ้นเนอะ ตอนนี้มันอัตรามันน่าจะลงอยู่นะ
351 บาท
โอเคขอบคุณครับ
จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับเนี่ยเรียบร้อย เดี๋ยวที่นี่ก็จะ ง่ายง่ายแบบนี้นะครับเพราะว่า เติมประจำอยู่แล้ว ที่นี่ครับ โอเคครับ ไปข้างแรกเจอน้ำมันนะบอกเต็มถัง โอ้โห นี่ครับถึงเป๊ะแสดงว่าตัดแล้วเนี่ยเรียบร้อย เดี๋ยวมารีวิวให้ดูเลยครับว่ามันจะใช้กี่กิโลลิตรและลิตรละกี่บาทเนาะกิโลเมตรละกี่บาท นะครับ
ครับผมก็หวังว่าจะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ
สำหรับการใช้แก๊สนะครับ
ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ TOYOTA Camry 2.2 SEG เนี่ย เป็นรถหรูที่ราคาย่อมเยาครับ ถ้าหาสภาพดีๆได้นะครับ เครื่องยนต์ดีๆ ช่วงล่างดีเนี่ย โอ้ดีมากเลยครับ ไม่ต้องไปซื้อรถ หลักล้านนะครับ อันนี้คืออารมณ์หลักล้านครับ แต่ราคาหลักหมื่นนะครับ หลักแสนนะฮะ ก็เชียร์เลยครับ รุ่นนี้มีขายอยู่ บ้างครับในท้องตลาดนะฮะ ก็เพื่อนๆลองเลือกสภาพดูนะครับ แล้ว ลองเอามาใช้งานดูนะครับผมมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ สวัสดีครับผม